Everyone's up to no good in The Sims 3 Generations. Play with more fun, play with more drama, play with more mischief at every age. Rated T for teen. Play with life.
ขำกลิ้งลิงกับหมา คุณผู้ชมคะ
คุณผู้ชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ 3 ทุ่มแล้วนะคะ แล้วก็วันเสาร์แบบนี้ทาง Modern Nine TV นะคะรับรองว่าเราเจอกันแน่
ใช่ครับ
ๆ กับขวัญใจของเราทั้งสองตัวนะคะ และรายการที่น่ารักที่สุดขณะนี้ที่มีชื่อว่าขำกลิ้งลิงกับหมาค่ะ
ขำกลิ้งลิงกับมานะครับเป็นภารกิจสุดฮาด้วยผจญภัยด้วยตื่นเต้นด้วยของหมาและลิงนะ
ถูกต้องค่ะแต่ว่าวันนี้นะคะ
ครับผม
รายการเราพิเศษนิดนึงนะคะซึ่งคุณผู้ชมสามารถร่วมสนุกกับเราได้
กับ
แล้วก็เป็นเรื่องราวของสุนัขด้วยแสนรู้
ไม่ใช่น้องเจมส์นะฮะ
อ้าวไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่มีแอนกรีดเหรอเธอ
ไม่ใช่เป็นสุนัขพันทางแท้ๆเลย
ของไทยเรา
นะฮะ ของหนังหรือภาพยนตร์บ้านเรานะครับมะหมาสี่ขาครับ
ค่ะ
เขาจะมาร่วมสนุกกับแฟนๆรายการปังคุงกับเจมส์ของเราในวันนี้ครับพี่
ค่ะ โดยการที่คุณผู้ชมนะคะ ส่ง SMS เข้ามาตอบคำถามของเราค่ะว่า
ครับ
ปังคุงไปเจอกับตัวอะไรระหว่างปฏิบัติภารกิจนะคะ ส่ง SMS มาที่หมายเลข
ใช่ครับ
0815825894 นะคะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าคิดว่าเป็นกุ้งซาริกานิ
ค่ะ
กด1แล้วก็ส่ง SMS เข้ามานะครับถ้าคิดว่าเป็นกุ้งฮาโตริ
ใช่ค่ะ
นะฮะ
กด 2 นะคะ แล้วส่ง SMS เข้ามานะคะ 10 ท่านแรกที่ตอบถูกนะคะ
ครับผม
จะได้รับบัตรไปดูหนังเรื่องมะหมาสี่ขาครับ
ใช่แล้วนะครับพร้อมกับอันนี้ด้วยนี่หนังสือนะครับเป็นหนังสือเป็นการ์ตูนนะครับเป็นการ์ตูนมะหมาสี่ขาครับฉบับการ์ตูนข้างในก็จะมีเรื่องราวที่เป็นเกี่ยวกับเรื่อง
และนอกนั้น ไม่บอก
มะหมา
เอามาเกี่ยวกับเรื่องของภาพยนตร์นี่แหละนะคะและ
อยากได้นะสิ
ใช่ค่ะ รางวัลละ2ที่นั่งนะคะสำหรับบัตรดูภาพยนตร์ค่ะ
ใช่ครับผม คือเรียกว่าเป็นภาพยนตร์ที่เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
นะครับที่เป็นฝีมือในการ ฝึกสุนัข
โดยที่นะคะสุนัขเป็นนักแสดงนำและมีคนอย่างเราเนี่ยเป็นดารารับเชิญเพียงไม่กี่คนเท่านั้นนะคะน่าสนับสนุนแล้วก็ภาคภูมิใจมากๆนะคะของไทยเรานะคะ
ใช่ ใช่ครับผม ครับ
แล้วก็สำหรับท่านใดนะคะที่อยากจะไปดูหนังเรื่องนี้ม้าหมาสี่ขาครับจะเข้าฉายวันไหนคะเอก
5 เมษายนครับใกล้เข้ามาแล้ว
ถูกค่ะแต่ว่าที่ฉายวันนี้นะคะ
ครับผม
ภารกิจครั้งใหม่ของปังคุงและเจมส์ค่ะ
ใช่ครับวันนี้นะครับภารกิจของปังคุงกับเจมส์ก็คือ ไปซื้อตาข่าย
ค่ะ
แล้วก็กรงจับแมลงที่โฮมเซ็นเตอร์นะ
อุ๊ยตายแล้วปลาบปลื้มเข้าทางคุณปังคุงเลยนะคะไม่ต้องไปผจญภัยในป่า
ใช่ครับ
เรียกว่าจ่ายแต่เงินอย่างเดียว
คราวนี้เนี่ยเขาจะไปในเรียกว่า center ซื้อของที่ใหญ่ๆโฮมเซ็นเตอร์ไปที่ร้านธรรมดา
โฮมเซ็นเตอร์ มีของหลายชนิดแล้วก็มากมายไก่กองเลยทีเดียว
ก็วุ่นแล้วก็สนุกทุกครั้งเลยคราวนี้โฮมเซ็นเตอร์ของก็เยอะพื้นที่ก็กว้างโอ้โหชุลมุนวุ่นวายแน่นอนครับ
มีอะไรให้เล่นเยอะแยะเลยค่ะไปติดตามดีกว่าค่ะน่ารักมาก
ปังคุงลูกลิงชิมแปนซีตัวน้อยกับเจมส์สุนัขบูลด็อกคู่หูจะพากันออกมาผจญภัยในโลกมนุษย์ เรื่องราวของภารกิจต่างๆที่จะช่วยเสริมสร้างพัฒนาการของปังคุงเจ้าหนูชิมแปนซีแสนรู้ปังคุงและเจมส์กับภารกิจสุดฮา และภารกิจในครั้งนี้ก็คือ เราไปจับแมลงกันเอาไหมนะ ไปจับแมลง คราวก่อนตอนที่ไปปีนเขาที่เมืองนิโก้ปังคุงก็ได้เจอเข้ากับตัวด้วงและมีความสนอกสนใจไม่ใช่เล่นเพราะฉะนั้น ฟังนะปังคุงเราจะไปจับแมลงกันก็ต้องมีตาข่ายไปด้วยซึ่งก่อนอื่นต้องไปซื้อที่โฮมเซ็นเตอร์ก่อน และภารกิจในครั้งนี้มีชื่อตอนว่าไปซื้อตาข่ายกับกรงใส่แมลงที่โฮมเซ็นเตอร์ และนี่ก็คือเส้นทางที่ต้องเดินทางในครั้งนี้โฮมเซ็นเตอร์นั้นอยู่ไม่ไกลจากบ้านของปังคุงเท่าไหร่นัก เอาละปังคุงกับเจมส์ก็ได้เวลาที่จะออกเดินทางกันแล้วนะดูให้ดีนะนี่ไปซื้อตาข่ายจับแมลงกับที่ใส่แมลงที่โฮมเซ็นเตอร์นะ เข้าใจนะเอาตังไป พร้อมแล้วออกเดินทางไปโฮมเซ็นเตอร์กันได้เลย ได้ออกไปเที่ยวข้างนอกในวันที่อากาศดีๆแบบนี้ปังคุงกับเจมส์จึงเริงร่าเป็นพิเศษแต่ว่าคุณมิยาซาวะก็ยังคงมองจะลับตาเพราะอดเป็นห่วงไม่ได้ อ้าว มีอะไรเหรอ ปังคุงไปเจออะไรเข้า อะไรนะ่ะ ปังคุงตาดีมองเห็นกุ้งซาริกานิเข้าแล้ว ปังคุงยื่นมือจะลงไปจับแต่ระวังหน่อยนะเจ้ากุ้งตัวนี้มันกล้ามโตเดี๋ยวโดนมันหนีบเอานะ แต่ว่าปังคุงก็ยังคงเอามือจิ้มอยู่นั่นแหละระวังหน่อยนะปังคุง และแล้ว ปังคุงมองไม่เห็นตัวกุ้งซะแล้วเพราะ มันจะมุดหลบลงไปอยู่ในโคลนตามสัญชาตญาณของมัน ปังคุงตัดใจจากกุ้งสริกานิแล้วล่ะ หลังจากทะเลถลายอยู่ข้างทางกันสักครู่ทีนี้ทั้งคู่ก็เดินตรงไปที่โฮมเซ็นเตอร์ โฮมเซ็นเตอร์แห่งนี้มีขนาดเล็กจากโตเกียวโดมลงมาในอัตราส่วน2:6 จะไม่ช็อกได้ยังไง แต่ถึงอย่างนั้นปังคุงกับเจมส์ก็พร้อมจะเข้าไปตะลุยกันแล้ว แต่ว่า ก็ดันไปเกิดเรื่องยุ่งๆตรงทางเข้าซะแล้วนั่นก็คือรถเข็น ในโฮมเซ็นเตอร์นั้นสามารถเอาสัตว์เลี้ยงเข้าไปได้แต่ต้องใส่รถเข็นให้เรียบร้อยใช่แล้วล่ะแต่ว่าปังคุงจะเอาเจมส์ใส่รถเข็นได้ไหม ปังคุงรีบจูงเจมส์เดินตรงไปที่รถเข็น แล้วก็ดึงรถเข็นออกมาแล้ว ปังคุงแล้วตัวเองจะปีนขึ้นไปทำไม ปังคุงตั้งใจจะดึงเจมส์ให้ขึ้นมาด้วยกัน โถ่เอ้ยปังคุงดึงยังไงยังไงเจมส์ก็ขึ้นมาไม่ได้หรอก และในตอนนั้นเอง เจมส์จะลากปังคุงไปไหนนะ ขำกลิ้งลิงกับหมา
กลับมาแล้วค่ะขำกลิ้งลิงกับหมานะคะ
กลับมาแล้วครับ ครับผมโอ้โหเมื่อสักครู่นะฮะ
ค่ะ
ปังคุงพยายามที่จะขึ้นไปบนรถ
จ้ะ
แล้วก็ดึงเจมขึ้นมา
โอ้ยอันตรายมากๆก็อยู่เฉยๆสิคะอย่าวิ่งลาก
แต่เจมนะอ้วนตุ๊บขนาดนั้นแล้วคงดึงขึ้นไม่ไหวแล้วครับพี่ จนโดนเจมลากไปทั้งรถเลยนะฮะตอนนี้
ต้องไปลุ้นกันนะคะว่าเหตุการณ์จะเป็นยังไงแต่ที่อยากให้คุณผู้ชมลุ้นอีกหนึ่งอย่างนะคะกับบัตร
ครับผม